มนุษย์เป็นอันมากได้ยึดถือเอาที่พึ่งผิดิดมนุษย์ทั้งหลายเป็นอันมากถูกความกลัวคุกคามเอาแล้วย่อมยึดถือเอาภูเขาบ้างป่าไม้ที่ศักดิ์สิทธิ์บ้างสวนศักดิ์สิทธิ์บ้างลุกขเจดีย์บ้างว่าเป็นที่พึ่งของตนของตนนั้นไม่ใช่ที่พึ่งอันทําความเกษมให้ได้เลยนั้นไม่ใช่ที่พึ่งอันสูงสุดผู้ใดถือเอาสิ่งนั้นๆเป็นที่พึ่งแล้ว ย่อมไม่หลุดพ้นไปจากทุกข์ทั้งปวงได้ส่วนผู้ใดที่ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งแล้วเห็นอริยสัจทั้งสีด้วยปัญญาอันถูกต้องคือเห็นทุกข์เห็นเหตุเป็นเครื่องให้เกิดขึ้นของทุกข์เห็นความก้าวร่วงเสียได้ซึ่งทุกข์และเห็นมรรคประกอบด,ด้วยองแปอันประเสริฐซึ่งเป็นเครื่องให้ถึงความเข้าไปสงบประงับแห่งทุกข์ นั้นแหละคือที่พึ่งอันกเกษมนั้นคือที่พึ่งอันสูงสุดผู้ใดถือเอาที่พึ่งนั้นแล้วย่อมหลุดพ้นไปจากทุกทั้งปวงได้แท้